สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงตามคำขอ EP 2 ครับ ซึ่งช่วงนี้ครับ หลายคนครับได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปผมครับ บอกว่า พี่คะอยากให้พี่นำการ์ดแฟรี่สเตล่ามาเล่นดูได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะ นำการ์ดแฟรี่สเตล่าครับมา รีวิวหรือว่ามาลองเล่นให้ทุกคนได้รับชมนะครับตามคำเรียกร้องของ หลายคนเนาะที่มาแสดงความคิดเห็นครับ แต่ก็ท่านไหนครับมีความประสงค์หรือว่า อยากแสดงความคิดเห็นอยากเสนอแนะ อยากให้ผมนำการ์ดโน้นการ์ดนี้ หรือว่านำจี้โน้นจี้นี้มา เล่นดูหรือว่ามารีวิวได้นะครับ สามารถเสนอหรือว่า สั่งจองเข้ามาได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็คือ ก็เหมือนกับชื่อช่วงเลยก็คือตามคำขอครับเดี๋ยวผมจะนำการ์ดหรือว่าจี้เหล่านั้นครับมารีวิวให้ทุกๆคนได้รับชมครับ วันนี้แฟรี่สเตล่าครับเซตที่ผมจัดมาก็จะมี2สายเนาะ ก็จะเป็นสายล้มกับสายวิกนะครับ ที่จริงการ์ดแฟรี่สเตล่านะมันเป็นสาย victory แต่ว่าผมจะจัดแปลงให้มันเป็นสายล้มด้วยเนาะ แต่ว่า เซตแรกที่ผมจัดมาครับ มันจะเป็นสาย victory ความสามารถของการนี้หลายคนนะครับคงอาจจะรู้ดีครับ ก็คือเมื่อทอยเต๋าโอกาส 35% ย้ายทันทีภายในระยะที่ทอยได้ครับ ก็คือ พูดง่ายๆว่าสรุปง่ายๆ skill แรกของแฟรี่สเตล่ามันจะเป็นแปลนลอยฟ้าครับเมื่อเรา ทอยเต๋าปุ๊บเราสามารถ เลือกย้ายไปยัง ระยะที่ทอยได้ครับแล้วก็เมื่อเรา warp ไปแล้วปุ๊บมันจะสร้าง landmark ทั้งแถวเลยครับอันนี้ ก็จะเป็นแปลนลอยฟ้านั่นเองครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้างโอกาส 35% ครับสร้างอาคาร1หลังและเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2ครับ แล้วก็เมื่อสร้าง landmark 47% ทอยเต๋าอีกครั้งก็จะเป็นแปลนวันฮัลล่าครับพูดง่ายๆว่า การ์ดแฟนนี่สเตล่าครับมันจะเป็น2 skill ครับ skill แรกก็จะเป็นแปลนลอยครับเป็นลอยฟ้านั่นเอง skill ที่2ก็จะเป็นแปลนวันฮัลล่าครับบวกกันครับ ถ้าผมเจอการ์ดใบนี้บางทีผมก็แพ้มันนะบางทีเพราะว่ามันออกดีมากครับทอยต่อรัวๆครับใบนี้ และก็ครับเซตที่ผมจัดมาก็จะเป็นหมวกสงกรานต์ครับใครมีหมวกป้องกันหมวกกำแพงเหล็กก็ใส่มาได้เหมือนกันครับแต่ที่ผมใส่มาก็คือเผื่อเจอพวกไดออนครับแม่งชิงวิกได้เร็วมากครับไดออนและก็ jetpack โล่ครับหนึ่งแหละที่ผมใส่จี้นี้มาก็คือมันมีโล่ป้องกันครับทดแทนหมวกป้องกันได้ครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนหมวกป้องกันนะอันนี้มันจะป้องกันได้แค่1 turn ต่อ1ครั้งครับ ถ้า turn ไหนไม่ออกครับ มันก็จะไม่สร้างโล่แล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรป้องกันเลยครับก็จะถ้าเจอสายล้มก็จะโดนโจมตีได้ง่ายครับ แต่ถ้า 70% มันออกครับมันก็จะชาร์จโล่ขึ้นมาครับเพื่อป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ แล้วก็เราสามารถใช้เจ็ตครับวิ่งไปจบ victory ได้ครับแล้วก็อุปกรณ์ใช้แบบ super dimension ครับจี้นี้ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่ใส่มาทำไมมันมี แปนอยู่ในตัวอยู่แล้วที่ผมใส่มาก็คือเพื่อให้มันจบ victory แล้วก็สร้าง landmark ให้เร็วขึ้นครับอันนี้ และก็ที่ผมเสริมเข้ามาก็คือบอทจับใยแมงมุมครับจี้นี้ครับ สามารถดักได้ทั้งสายวิกสายล้มเลยครับที่ชอบ warp บ่อยๆครับโดนแน่นอนครับบอกเลยถ้าเขามีหมวกป้องกันหรือว่าหมวกกำแพงเหล็กครับมันก็จะสลายหมวกเขา ค่อนข้างเร็วครับอันนี้ แต่ว่า ตามที่ผมไปเล่นมาเนี่ยบางทีมันก็บวกไปถึง 80% เลยนะมันถึงจะออกบางที 33% ออกทุกตาก็มีนะ มันแล้วแต่เกมครับถ้าเกมมันอวยมันก็ออกดีครับโอเคเนาะตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเล่นในแผนที่ arena ก็แล้วกันเนาะเราจะท้าทายความโหดก็แล้วกัน ถ้าเราเจอสายล้มละลายเราก็ทำใจครับบอกเลย เพราะว่าเรามีการป้องกันแค่1ครั้งครับ เดี๋ยว victory ครับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคตอนนี้เราได้เล่นเป็นคนแรกครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เราก็จะทอยไปที่4ครับปึ๊บ
Double 4
มาตรงนี้ครับตอนนี้โล่เราสร้างเรียบร้อยแล้วครับ ปึ๊บโอเค เป็น dimension เราออกครับเราก็จะ warp มาตรงนี้ครับเราสร้าง3หลังไปเลยนะครับเพราะว่าเรามีแปนวานาร่าอยู่ในตัวครับ ถ้ามันไม่ออกมันก็จะเพิ่มทีละ 2% ครับ ขอทอยไปที่10ไปแล้วกันเนาะ โอเค เป็นรอยเราไม่ออกครับ ตัดเมืองหรือเปล่าโอ้โหเขาไม่ตัดครับ เอ้าทำไมเขาไปตรงนั้นวะถ้าเป็นผมจะมาตรงนี้นะนี่ บูทมือใหม่เนี่ยตรงนี้เพื่อดูดผมแล้วก็ลุ้นต่อยอีก เขาถอยได้5ครับสงสัยเขาน่าจะเล็งลายนั้นไว้นะครับ12ครับ โอ้โหหมวกไม่ออกเลยครับเป็นรอยออกครับเห็นไหม ว่าเราก็จะวับมาสร้างเมืองคู่ตรงนี้ครับ ถอยต่อไหมโอ้โห 47% ไม่ออกครับถอยต่อ สำหรับผู้เล่นใหม่ครับ สามารถจัดเซตแบบผมมาเล่นได้นะครับผู้เล่นใหม่ ยึดเกาะมา ถ้าไม่มีบอทครับสามารถใส่กันตายเข้ามา1ชิ้นได้นะครับอันนี้ ไอ้จี้นี้ ผมรู้สึกว่ามันครบเครื่องนะ เราแค่ใส่หมวกเข้ามาครับก็ได้ใส่หมวกเข้ามา เพราะว่านะเห็นไหมมันมีแปลนอยู่ในตัวอยู่แล้วมันมีทั้งแปลนลอย มีทั้งแปลนจักรพรรดิไม่ใช่แปลนจักรพรรดิแปลนวานฮาร่าอยู่ในตัวด้วยครับ เราแค่ใส่หมวกแล้วก็ ใส่กันตายเข้ามาหนึ่งอย่างก็ได้แล้วก็ใส่จี้หนึ่งมาเสริมครับ มันจัดเซตไม่ค่อยยากเนาะสำหรับแฟนนี่สเตล่าครับ นั่นเห็นไหมจบวิกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นสาย victory ให้ดูอีกสักหนึ่งตาเนาะ มีแค่หมวกมีแค่กันตาย สองอย่างนี้ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะสองอย่างนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามีแปลนอยู่ในตัวครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะ ตอนมันมาใหม่ๆผมแพ้ การ์ดใบนี้ครับเยอะมากครับ เล่นทีไรแพ้ทุกทีครับตอนนั้นตอนแฟรี่เซล่าใหม่ๆครับแพ้ victory มันครับ
Double 10
ตอนนี้เราก็เจอสายโหดแล้วครับสายล้มละลายครับ เราต้องชิงวิกให้เร็วที่สุดครับ ถ้าเราไม่รีบวิก <coughs> ขออภัยครับถ้าเราไม่รีบวิก เขาก็จะล้มเรา เพราะว่าการป้องกันของเราครับมีแค่โล่หนึ่งชั้นเท่านั้น ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ขอเป็นเราออกดีๆหน่อยนะ
Double 4
เขาน่าจะเลือกเมืองผุดเนาะ อ้าว แปลนออกว่ะแปลนออกก็สวยงามครับแบบนี้
จะย้าย ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
10ครับ เบิ้ลหน่อยเฮ้ยโอเค โอเคอันนี้ออกดีอยู่นะอันนี้
จะย้าย ตาฉันแล้ว
แต่ก็เราก็จะใช้ เจ็ตครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยครับ 3โอเค ออกไหมโอ้โหเจ็ตไม่ออกว่ะ เจ็ตไม่ออกแบบนี้โอ้โหตังไม่พอซื้อครับโอ้เจ็ตผม โอ้โห สวยครับจังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนแน่นอน วางไหม วางไหม เขาวางอะไรตรงนั้นวะ โอ้จบเลยครับแบบนี้จบเลย เจ็ดไม่ออกว่ะ มา ทีนี้ เราจะถอยไปไหนดี จบแบบนี้จบเลยครับ สี่ โอ้โหไม่เบิ้ลให้เลย ขอเป็นวานาร่านะ <coughs> ขออภัยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับโอเคเห็นไหมมันมีทอยต่อสามารถพลิกเกมได้ครับอันนี้3 3โอเค โอ้โห ตังพอซื้อไหมนี่ โอ้โหเมื่อกี้ครับเกือบแพ้ไปครับเจ็ดไม่ออกครับ โอ้เกือบไป
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็คือเจ็ตนะมันสามารถพลิกเกมขึ้นมาได้นะครับ เจ็ตนี้เจ็ตที่เป็นเจ็ตแพ็กโล่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสายล้มละลายนะครับ โอ้โหเจ็ต เมื่อกี้เล่นงานผมแล้ว <laughs> โดนเล่นแล้วครับเจ็ต ก็คือโอกาสตั้ง 80% นะมันไม่ออกครับ ถ้ามันออกมันก็พลิกเกมได้ง่ายครับแต่ถ้ามันไม่ออกมันก็พลิกเกม ให้ฝ่ายตรงข้ามได้นะทำให้ฝ่ายตรงข้าม ได้เปรียบทันทีเลย เหมือนกับเมื่อกี้ โอเค เราจะมาเล่นในสาย ล้มละลายกันแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าเซตนี้มันจะ work ไหมผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ผมก็จะใส่หมวกป้องกันครับ ใส่หมวกป้องกันใส่ดูด กักขังเข้ามาใส่แป้นยาน แล้วก็ใส่โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคครับเพราะว่ากันสาย victory ได้นะครับ แต่ถ้าโดนมันไม่ออก ก็ซวยไปครับ <laughs> ก็โดนเข้าจบวิกไป โอเค เราก็จะไปเล่นในแผนที่เดิมครับ โอ้โหเมื่อกี้เสียอารมณ์ชิบหายเลยครับเจ็ตไม่ออกครับ <laughs> เจอกับโอ้โหคารินครับ
ก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหจะเล่นเป็นคนที่สองอีกเขาใส่อะไรมาบ้าง
เข้าสู่อารีนา
ไม่เป็นไรเขาก็สายล้มเราก็สายล้มเหมือนกันครับเขาจะใส่อันนี้มาทำไมวะมันมีโอกาสดูดแค่ 40% เองนะ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่มาครับทุกๆคนนะ เพราะว่ามันมีโอกาสดูดแค่ 40% เองเพราะว่า เราต้องใส่จี้นี้กับตัวของมันครับก็คือเป็นเนวาน่าครับเป็นเนวาน่าที่ถูกปลุกเท่านั้นครับมันถึงจะเป็น 90% เนาะสำหรับจี้นี้ แต่ว่า ผมเคยเจอครับ ผมเคยเล่นเจอครับประมาณ3วันก่อนครับ
ตาฉันแล้ว
ฝ่ายตรงข้าม เล่นการ์ดอะไรวะตอนนั้น แล้วก็ไปเอาลิงก์ไปเอาจี้ลิงก์ ไปเอาจี้ลิงก์จาก เนวาน่าที่ถูกปลูกมาครับเป็นหมัดต่อยครับโอ้โห 28% ครับต่อยผมครับแล้วก็หมวกป้องกันผมไม่ออกด้วยครับตอนนั้น โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เปอร์เซ็นต์น้อยๆครับออกดีเปอร์เซ็นต์นี้ เปอร์เซ็นต์ประมาณ 20% 30% นี้กำลังดีเลย ออกดีแน่นอนบอกเลยถ้าใครเล่น แต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ 80% เหมือนเจ็ตผมเมื่อกี้เลยไม่ออกครับ เดี๋ยวนะสรุปแล้วตอนนี้ผมจะเล่นสายไหนนี่สายวิกหรือสายล้มนี่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สรุปง่ายๆว่ามันเป็นได้ทั้งสองสายครับ
12
<laughs> สรุปเอาง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ที่ผมอยากจะแนะนำครับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นหลายๆคนครับ ให้จัดเซต ล้มให้จัดเซต victory มาสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ
Double 4
เห็นไหมมันสามารถ เล่นได้ทั้งวิกทั้งล้มนะถ้าผมจัดเซตล้มมาเราก็วิกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในตานี้เราจะมาล้มเขาก็แล้วกันเนาะ5ไปโอเค skill ในตัวมันออกดีมากครับเอาคูณ4ก็แล้วกัน ดูดเข้าไหม โอเคดูดเข้าครับ ขังเข้าไป น่ะเห็นไหมล้มละลายอีกแล้ว ก็คือการ์ดใบนี้ครับแฟนรี่สเตล่าครับ ถ้าเราจัดเซตสายล้มมาเราก็สามารถวิกได้เหมือนกันครับเพราะว่า จี้ ทำไมกดออกซะนั้น ทำไมกดเข้าไม่ได้วะ เพราะว่าจี้ ความสามารถของตัวละครแฟรี่สเตล่าครับมันเป็นสาย สร้าง land อยู่แล้วเนาะมันเป็นแปนลอยกับแปน วันฮาร่าอยู่แล้วครับถ้าเราจัดสายเซตสายล้มเข้ามาใส่แปนยานเข้าไปครับเราสามารถ ล้มได้เหมือนกัน ถ้าเราใส่ดูดเข้ามาใส่โจมตีเข้ามาครับ โอเค เล่นอีกที่หนึ่งเกมครับสำหรับการ์ด แฟรี่เตล่าครับสายล้ม โอ้โหเติมกรอบด้วยครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ตกใจหมด นึกว่าเจอพวกไดออนซะแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ได้เล่นเป็นคนที่2ด้วยครับเขาพกอะไรมา โอ้โห มีอันนี้มาด้วยวะ
Double
ธรรมดามั้ยนี่
10
ถ้าเขาวิ่งมาครับเราสามารถขโมยเมืองเขาได้นะนี่เรามีโดรนก๊อปปี้ครับ ก๊อปปี้ราชาบริจาค วิ่งไหมไม่วิ่ง ผมขอแนะนำครับผู้เล่นใหม่ที่มีตัวนี้นะตัวเนวาน่าที่ถูกปลูกที่เป็นลิงก์นะผมไม่แนะนำให้นำมาเล่นในแผนที่ arena นะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างแพงครับ ขอแนะนำให้ไปเล่นในแผนที่โลก แผนที่โลกแผนที่อะไรอีก
ตาฉันแล้ว
อย่าออก2โอเค
10
แผนที่โลกแผนที่หัตถเทพอะไรต่างๆได้ครับพวกนี้เบิ้ล2ครับ ออก3ไปเลย ออกไหม โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นมาทล่าออก ยังไงครับเนวาน่า ถอยมาที่10ครับเขาน่าจะมาซื้อเมืองผมหรือเปล่าแล้วก็มาดูด ยังไงโอ้โหไม่ซื้อครับตังค์ไม่พอซื้อแน่นอนบอกเลยแต่ว่าเขามีวิ่งครับ โอ้โหแล้วก็ได้กลับเมือง โอ้โหชอบเล่นสายล้มใช่ไหม ชอบเล่นสายล้มใช่ไหม ได้ครับได้แบบนี้ได้ เดี๋ยวจัดให้ครับ มาตรงนี้ครับเห็นไหมถ้าเราใส่ดูดเข้ามาเราก็สามารถ เล่นได้ทั้งวิกทั้งล้มนะ ปึ๊บโอเคตัดการเข้าไป 70% โอ้โห โอ้โห 70% นะครับนี่ไม่ใช่ 20% นะไม่ออกเลย
มา
โอ้เกมนี้ มันเกินไปจริงๆว่ะ
double 12
แปนยานออกหน่อยให้แปนยาน
ตาฉันแล้ว
โอเคแปนยานไม่ออก3ครับ
3
เห็นไหม ถ้าเราจะจบล้มจบวิกก็ได้เพราะว่ามีแปนลอยอยู่ในตัวครับเราจะไปเล่นล้มก็แล้วกันเนาะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ดูดเข้ามา ดูดเข้ามาดูดเข้ามา
ตาฉันแล้ว
เห็นไหมได้ทอยต่อด้วยครับโอ้โหสามารถชิงได้ทั้งวิกทั้งล้มนะนี่ ถ้าจัดเซตแบบผมนี่ มาตรงนี้ครับสร้างเมืองแพงไปเลยครับแปนยานแปนยานไม่ออกครับไม่เป็นไร ออกซี แล้วก็ได้ไปพื้นที่หัวมุมมาตรงนี้นะครับ
กรุณาเลือก
เพิ่มเมืองแพงเข้าไปขายเมืองเรียบร้อยแล้วกู้จะกู้หรือจะล้ม ล้มหรือเปล่า โอ้โหช้าอีกช้าอีก เหมือนจะล้มครับดูจากลักษณะแล้วน่าจะล้ม โอ้โหเห็นมึงช้าหรือเปล่าวะแม่งไม่รีบกดเลย ชื่ออะไรไว้คนนี้วะ ไม่ควรมาก โอ้โหจะล้มก็ไม่ล้มดูดิครับนะ โอ้โหลีลาชิบหายเลยตัวนี้ โอเคตอนนี้มันกู้ไปแล้วครับแม่งกว่าจะกู้ได้แม่งช้าชิบหายเลย ออโต้ไปแล้วตอนนี้
5เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
12ไปนะครับโอเค10ก็ได้ครับดูดมันเข้ามา ดูดเข้ามาดูดเข้ามา เมื่อกี้ชักช้าใช่ไหมเมื่อกี้
ตาฉัน
ชักช้าใช่ไหมโอเค
double 2กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เด้งโอเค ตูดเข้ามาครับดูดเข้ามา ล้มละลายไปเรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ขออีกสักหนึ่งเกมเนาะ ถ้าเราจัดเซตสายล้มไปครับถ้าเราไปเจอสายวิกเราก็ ล้มเขาได้เหมือนกันเราจะวิกก็ได้เหมือนกันเนาะ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ตอนนี้เราเจอกับซีโร่ครับ ซีโร่
10
น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เนาะดูจากจี้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห
2
ทุกวันนี้ครับเบิ้ลสองแบบหมวกไม่ออกครับ โอ้โหแล้วก็โดนผมไม่ออกเลยตอนนี้
4
โอ้โหเล่นแบบนี้นี่หว่า สองครับโอ้โห นั่นไงว่าแล้ว ไม่ออก เฮ้ยอะไรวะ วาร์ปออก มาตรง นี้ก็แล้วกันเนาะ โอเคเราได้ทอยต่อครับ5
7
ขอแปลนยานครับแปลนยาน โอเคแปลนยานไม่ออกแปลนอันนี้ออกแทนก็ได้
8
ตอนนี้เท่ากับว่าผมมีอยู่3แปลนครับ ก็คือเป็นลอย ฟ้าเป็นลอยฟ้าอย่างแรกอย่างที่2คือเป็นมาทาร่าอย่างที่3ก็คือเป็นยานครับตอนนี้ ขอลิงตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ ทอยต่อไหม โอเคได้ทอยต่อครับ โอเคได้เบิ้ล2ครับหัวไม่ออกด้วย เด้งครับดึงโอเคดูดเข้ามา ตูดเข้ามาครับป้องกันไม่มีด้วยครับ โดนครับแบบนี้ ขโมยเมืองมา ยึดเมืองมาอีก โดนตัดการ์ดเข้าไปครับโอ้โหบอกเลยว่า ได้ผลครับเซตนี้ได้ผลเลย
12
สรุปง่ายๆว่าการ์ดใบนี้ ความสามารถของมันเป็นสายวิกครับแต่ว่าจี้เครื่องรางผมเป็นสายล้มครับ จะจบวิกก็ได้ล้มก็ได้ครับได้หมดทุกอย่าง โอ้โหยกเว้นข้ามมาทางออกครับ จะวิ่งไปไหนเฮ้ยจะวิ่งไปไหน โดนก๊อปปี้ผมมาไหม มาไหมโดนก๊อปปี้ไม่ซื้อด้วยครับสงสัยตังกลัวตังไม่พอ
ตาฉันแล้ว
12ไปครับ ออก9ก็ได้ครับ แปนยานครับ ไม่ออก โอ้โหโดนก๊อปปี้ผมเงียบไปเลย ได้ใส่มาไหมนี่ ใส่มาอยู่นะทำไมไม่ออกวะ ซื้อเมืองหรือเปล่าครับซื้อไหม ตังพอซื้อหรือเปล่า ระวัง 80% ไม่ออกนะ
เจ๋งอะ
โอ้โห 80% ออกมัน 80% ใช่ไหม80% ครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2
9
วับโอเคเราสามารถวับไปดูดเขาได้ครับ มาเพราะว่าเรา
จะย้าย
จะจัดมาล้มนะครับเซตนี้ เราต้องล้มเขาให้ได้ ขโมยเมืองมาอีกครับ ขังคุกโอเค เรียบร้อยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถ้าใครจะ นำเซตที่ผมจัดมาครับทั้งสายวิกสายล้มครับไปเล่น ก็ ทำได้เนาะก็ลองจัดเซตแบบผม ลองจัดเซตแบบผมได้เลยครับสำหรับสายล้มละลายครับ สายล้มละลาย ถ้าใครจะจัดเซตแบบผมก็ใส่ตามนี้ได้เลยครับเพิ่มเมืองแพงเข้าไป เพราะว่ามันจะถ้าผมที่ผมใส่แปนยานเข้ามาครับก็คือเพื่อที่จะเด้งแล้วก็ดูดด้วยครับ เด้งแล้วก็ดูดด้วยแต่ถ้าใครไม่มีแปนยานครับถ้าใส่จี้ในจี้อื่นอะไรมาก็ได้เนาะใส่หมีอะไรมาก็ได้ครับถ้าใครไม่มีแปนยานครับ แต่ว่า เราต้องหาจังหวะเอาครับ เราต้องหาจังหวะกลับเมืองเอา กลับเมืองเพื่อไปดูดฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเราไม่มีแปนยานเนาะเพราะว่าแปนยานมันดีนะ เมื่อเราเด้งปุ๊บเราก็ตกลงมาแล้วก็ดูดด้วย ถ้ามันไม่มีแปนยานครับอยู่ในตัวมันจะมีแค่แปนวันฮาร่าครับ เมื่อเราก่อสร้างแล้วมันจะไม่ดูดครับแบบนั้น โอเค ถ้าใครชื่นชอบยังไงครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับช่อง Mangda Channel TV ครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีครับ บางวันก็จะมีการ live stream สดบางช่วงเนาะก็อย่าลืมเข้ามาติดตามมันด้วย และก็ ถ้าท่านไหนครับสนใจอยากให้ผม นำการ์ด หรือว่าจี้เครื่องรางอะไรต่างๆมารีวิวหรือว่ามาลองเล่นดูก็สามารถแนะนำมาได้เนาะ จะเปิดโอกาสให้ทุกๆคนครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่แล้วสำหรับ ช่วง ตามคำขอครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิป EP ที่2ครับ ต่อไปก็จะมี EP ที่3ไปเรื่อยเนาะ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับใครที่จะสุ่ม jetpack โล่ครับ jetpack โล่ขอให้ทุกคนครับโชคดีปิดอีเวนต์โดยใช้เพชรไม่เยอะเนาะ โดยใช้เพชรปิดสักประมาณ 1,000-2,000 ขอให้ปิดนะครับ โอเค ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ